เอาละฮะอยู่กับผมแชปเองวันนี้ผมจะมาสอน เอ่อ ลงทะเบียน ลงทะเบียน bandicam นะฮะ ถ้าเกิดไม่ทันลง ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ลงทะเบียน bandicam มันจะมีเว็บขึ้นตรงนี้นะฮะ หลายๆคนนะฮะ ถ้าเกิดอยากจะลบมันออกก็ให้เราลงทะเบียน แล้วก็มาพร้อมกับการดาวน์โหลดนะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้ description นี่มันจะมีอันนี้มาให้นะ อันนี้คือตัวดาวน์โหลดนะฮะ ตัวทำการอันใหญ่เลย อ่ากดคลิกเข้าไปแล้วก็มันจะมีหน้าตาแบบนี้ ไปอีก จะให้เราดาวน์โหลดนะฮะ นี่ กดดาวน์โหลดเข้าไปเลย นี่นี่แล้วก็ใส่รหัส เดี๋ยวผมจะเอารหัสไว้ใต้ description นะฮะ คุณก็ copy มาแล้วก็ใส่กันนะ นี่รหัสนี้ กดตกลงไปเรื่อยๆปึ๊บ แต่ผม ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะฮะ ไม่ต้องดาวน์โหลด ต่อไปก็ปึ๊บปึ้งต่อไปก็คือการทำการเอ่อลงทะเบียนนะฮะ นี่เข้าไปที่นี้แล้วก็ใส่รหัสเรียบร้อยเออรหัสที่คุณจะต้อง copy มา มาถึงหน้าตานี้ก็ลากมาอันไหนก็ได้นะฮะ อย่างเช่น ลากมานี้ก็ได้นะฮะ แต่ผมลากมาแล้วนี่นี่นี่ไอผมลองลบไปก่อนปึ้งอ่าลากมาปึ๊บมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ลงทะเบียน กดเข้าไปที่รัน ถ้าเกิดเราคลิกเฉยๆมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เราต้องกดอันนี้แล้วกดอันนี้แล้วกดอันนี้ แล้วก็ใส่รหัสไปมั่วๆมั่วๆรหัสอะไรก็ได้ จุดจุดจุดเจียว ก็กดเข้าไปปึ๊บ นี่ มันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเออลงทะเบียนเรียบร้อย นี่นี่ลงทะเบียนเรียบร้อยเออเรียบร้อย
ทำไมแชมป์พูดคนเดียวด้วย
เขาป่วยไงเขาลงเขาคนเดียว เออ
จริงจริงป่ะ
แค่นี้ปอกขี้เข้าไปง่ายๆนะเป็นเดียวเอาไปทำตามกันนะฮะ ก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันด้วยนะฮะทำไมผมเห็นคนอื่นเขาทำยาวกันจังวะผมมันแค่แป๊บเดียวเอง ไม่มีอะไรมาก